ผมเคยเห็นสตรี
ค่ะ
ถามอะไรอย่าโกรธผมนะครับ
ไม่โกรธค่ะ ถามได้เลย
อันไหนนมอันไหนตูดครับเนี่ย
อันนี้นมค่ะ อันนี้ตูด
เหรอครับ
ใช่ หรือพี่จะดูคะ
พอเถอะครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเข็ดเมียผมมาคนหนึ่งแล้ว
อุ้ยคุณมีเมียแล้วเหรอคะเนี่ย
มีแล้วฮะ
โอ้ย
เมียผมเนี่ยมีลูกสอง
โอ้ยฉันยังไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ สอดซิงซิง
ลูก มึงกล้าเปิดท้องมึงให้กูดูไหม
ทำไมอะ
ผู้หญิงมีลูกแล้วเนี่ยท้องแตกท้องลาย เรื่องจริง ผู้หญิงมีเนี่ยแตกลายงามหมดเนี่ย
มึงรู้ได้ไง
รู้ดิแตกยันหู
โอ้โห
ปีหน้าเนี่ยทะลุตาแล้วเมียกูเอาดีกว่า
ได้เลยค่ะพี่
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
ได้ค่ะ
อ้าวไอ้ติ้วฮัลโหลฮัลโหลไอ้ติ้วสายหลุด ไอ้ติ้ว บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมือ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือไปซื้อข้าวกิน
ยังร้องเป็นพี่เกดเลย
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาค
เดี๋ยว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 แป๊บแป๊บ
ร อะไรอ่ะ
มึงดังยากว่ะ
ดังยากยังไงอ่ะ
มึงไม่มีชีวิตชีวา ไม่มีอารมณ์อะไรของมึงเนี่ย
อ้าว เสียงยังหนูใครๆก็ได้ยิน
กูรู้แล้วแต่ไม่ใช่ แต่ว่าเวลามึงร้องอะมึงใส่อารมณ์ให้กูหน่อยดิแบบว่า สร้างอารมณ์ให้กูอะบิ้วกูอะ
บิว
ไม่ใช่แบบว่ามายืนร้องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวหนูร้องเสียงสิริเลยนะเนี่ยพี่
มึงไม่มีอารมณ์อะไม่มีอารมณ์ร่วมมึงร้องให้มันมีอารมณ์หน่อยเข้าใจป่ะ
เอาอารมณ์ใช่ไหม
เอาไปให้มีอารมณ์หน่อย
เอาอารมณ์เลยใช่ไหม
สร้างอารมณ์ให้กู
ได้
เอาไอ้ติ้วขออีกรอบดิไม่รู้เรื่องเออเต้นหน่อยโยกหน่อยเออ บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมือ
โอ้ย สุดยอด
อ๋อยน้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือไปซื้อข้าวกินนะ
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพี่นะอยู่สมุทรสาคร
พระพี่จะไปขอไปขอกับพ่อกับแม่
อ้าว
โอ้ยทิพาย ไปดูเด้อ
อ้าวก็เมื่อกี้บอกให้ร้องมีอารมณ์มึงไม่มีอารมณ์ไงล่ะร้องอย่างเงี้ย
ไอ้นู่นน่ะ ไม่น่ามี แต่ไอ้เนี่ยกูไม่ว่าไม่แน่
กูร้องอย่างเงี้ยผัวยังมีอารมณ์เลย
ก็ก็ก็มี เออมามานี่มา
ทำไมคุณน้านั่งแบบนี้ล่ะคะคุณน้า
เหนื่อยใจกับมึง
ไม่อยากดูลิเกชอบ
มึงนั่งให้มันดีๆดิ
เป็นอะไรเปล่าคะ
คุณน้า คุณน้านั่งนั่งดีๆค่ะคุณน้าค่ะ
ทำไมอะคุณน้า
คือยกขาทำไมคะ
เอ้า
ทำขายืดยืดๆนะคะยืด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 ๆอะค่ะยืดยืด
อุ้ยเบลพูดอะไรคำ
ว่า
อีเทนนมใหญ่
เร็วมาก
กูจังไรจริง ๆ ว่ะ ขอโทษ
โอ้โหไม่ต้องไหวแล้ว
ไม่ทันแล้ว
พี่กล้าดมถุงเท้าผมเลยเหรอ ชื่ออะไรครับ คุณผู้หญิงสวย
หนูล่ะคะ
ใช่ฮะ
หนูมีชื่อว่า แป้งค่ะ
เป้ง
แป้งค่ะ
คือว่าผมอ่ะก็อยากจะทำงานของผม ผมเป็นทหารอยู่ในเมืองของผม
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ใช่ ผมไม่อยากยังไม่อยากจะมีแฟนในตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเนี่ย
อ๋อ
มาติดเป้ง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
นะ
มาชอบแป้ง
มาชอบเป้ง
พูดว่าชอบดีกว่า อย่าพูดว่าติดแป้ง พูดว่าติดแป้งเหมือนหมาไงไม่รู้
เหมือนมาติดผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ ชอบค่ะชอบ
เอาอย่างนี้นะ เป้ง
ค่ะ
เป้งฟัง
ค่ะ
เป่าให้ดี
อะไรนะคะ
เป่า
เป๋า
เป็นไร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 นักหนาเป็นไรนักหนาเอาเออ
ฮะ
นี่เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เป้ง
เดี๋ยว
ฮะ
ไปโรงพยาบาลก่อนไหม
ทำใคร
ว่าข้างล่างแย่แล้วค่ะ
เขาขำก็ดีแล้วมึงจะให้เขามานั่ง
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวก็เล่นไม่ถูกอีก เดี๋ยวไปอำอีกโอ้โห นี่ดูตลกหรือดูผ่าศพ เขาขำก็ดีแล้วขอบคุณคุณพี่มาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่เราเราเมื่อกี้นี้เขาอะไรนะหนุ่มนาข้าวสามนาเกลือเราไม่เอาหรอก
ค่ะ ไม่เอาเหรอคะ
อยากโชว์กลอง
อุ้ยตายแล้วจริง
หุ่นเหมือนนางรำ
โอ้ยบ้า
อยากรำอยากตีอยากอยากรำอยากเห็นกองยาวไหม
คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเลยเนี่ย ไม่เคยเลยค่ะเรื่องตีกลองยาวเนี่ยคือว่าเห็นแต่เขาโชว์อยากจะลองตีด้วยตัวเอง
แล้วมีไหมมีกองตีหรือยัง
จริงๆ ไม่มีสิคะต้องหากลองก่อนไหม
แต่ผมมีกองมาด้วยคุณผู้หญิง
ว้าว จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอากองก่อน
โอ๊ยตายได้ตีกลองได้ตีกลองแล้วโอ๊ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ตีเอ่อพี่คะเออเดี๋ยวเดี๋ยวขาเป็นอะไรคะเนี่ย
กองยาว
ฮะ
เนี่ยกอง
นี่กองเหรอ
อันนี้เราติ้งต้องเอา
ติ๊กต่าง
ไม่ใช่ เล่นอย่างเงี้ยติ้งต้อง
เออติ๊อ๋อ
เดี๋ยวลองกองก่อน เดี๋ยวลองกองแป๊บ
สมมติว่าเป็นกอง กองอุ้ยดังดีเชียว อันนี้ทำอะไรคะเนี่ยทำอะไรคะ
นี่ นี่มันหลุดไงกล้วยตากมันหลุด
อ๋อ หลุดหลุดอุ๊ยดัง
ยัง สนุกไหมล่ะพ่อหนุ่มเอายัง
ได้เลยค่ะ
กองยาวใบนี้น้องจะตีคงแบกไม่ไหว พี่แบกให้ไหมควันใจเจ้าเป็นคนตี
ดีจังเลย พี่เอ้ยพี่ช่างยอดดีอ้าวจับให้ดีนะพี่ แบกให้ดีนะพี่ น้องจะตีเธอกล่องอ้าวจับให้ดี
ตีสักทีสิน้อง
แบกให้ดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
จับให้ดีนะพี่
ตีสิอีชิบหาย
อุ้ยโอ๊ยอุ้ย
นี่ถ้าจะเป็นมะเร็ง
ไม่ช่วยเลยไปไหนแล้วเนี่ย
อะไรนะคุณนา อะไรของเป้งเนี่ย
หนังกระบาลแป้งหลุดไปแล้ว
เป้ง
พี่สะกิดแป้งเบาๆสิคะ
ทำไมเป้งไม่ตีอ่ะ
ก็ ก็เมื่อกี้เนี้ยมัน มันต้องลำล่อกองก่อนนะคะคุณพี่
ถ้างั้นนะเป้งไม่ต้องตีแล้ว เป้งลำล่อกองเลย
เอาไม่ต้องตีแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวพี่ตีให้เอง
ให้ลำล่อกองอย่างเดียวเลย
เออ ใช่ เอ้าฮะ
ป๊าบนี่เฮ้ยแวบนี่เฮ้ย ตาย
ตายอีเป้งต้องฟาดด้วย
เออ
ฟาดด้วยกลอง
เฮ้ย โอ้โห เหมือนหมาถูกรถทับเลยเว้ย
อะไร ต้องให้ยกด้วยเหรอ อะไร
ดึงกูขึ้นหน่อย
อืมแต่ถ้าตอนกลางวันตื่นมาไวๆเนี่ยไปเลาะชุดออกสักหน่อย โอ๊ยอุ้ยเดี๋ยวมันโดนหัวกอง อะไร อะไรอยู่ในปาก อะไร อะไรอยู่ในปากเนี่ยกลวยกากมั้งอีชิบหาย
เอา
คุณพี่คะ
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
คุณพี่อย่ารุนแรงอย่างนี้สิคะ